สวัสดีค่ะแม่มิ้นเองนะคะ ปัจจุบันแม่มิ้นเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ ปฏิบัติงานที่คลินิกในกรุงเทพนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะแม่มิ้นจะมาแนะนำไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่ช่วยปกป้องแล้วก็พิทักษ์คนในบ้านนะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ซึ่งไอเทมเด็ดนะคะ ที่แม่มิ้นจะไม่รีวิวไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Wellis Air Disinfection Purifier นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส แล้วก็สารพิษภายในอากาศค่ะ ต้องเท้าความก่อนนะคะ เหตุที่แม่มิ้นตัดสินใจซื้อเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแม่มิ้นกับป๊าป๊าฮอนเนี่ยเราสองคนออกไปทำงานนอกบ้านอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็คือแม่มิ้นก็กลัวที่จะนำเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ เข้ามาแพร่กระจายสู่คนในบ้านนะคะ ยิ่งตอนนี้มีลูกเล็กด้วยนะคะ ก็อดที่จะกังวลไม่ได้เลยค่ะ คุณหมอที่คลินิกเนี่ย ก็แนะนำเครื่องตัวนี้มานะคะทำให้แม่มิ้นเนี่ยคลายกังวลไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ หน้าที่หลักๆของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ เครื่องตัวนี้เขาก็จะปล่อยประจุไฮดรอกซิลนะคะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์นะคะ สามารถอยู่ร่วมกันได้เลยขณะที่เครื่องตัวนี้ทำงานนะคะ ตัวประจุไฮดรอกซิลตัวนี้มันก็จะไปจับกับพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสโคโรนาที่เรากังวลอยู่ตอนนี้นะคะ รวมถึงเชื้อรา ฝุ่นควัน ควันพิษต่างๆนะคะ ทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยสดชื่นขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็ห่างไกลจากเชื้อโรคขึ้นด้วยค่ะ นอกจากจะใช้งานง่ายแล้วนะคะ ก็ยังมีการติดตั้งที่ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใช้เครื่องตัวนี้มาสักพักหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยเป็นสถานที่ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ และก็ไม่กังวลอีกต่อไปเลยนะคะ ว่าออกจากบ้านเนี่ยเราจะนำเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ เข้ามาแพร่สู่คนที่เรารักภายในบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านเนี่ยสดชื่นขึ้นแล้วก็เฟรชขึ้นด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ แม่มิ้นแนะนำให้สั่งซื้อกับเพจบริษัทโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าจากที่แม่มิ้นเคยศึกษามาเนี่ยก็จะมีกรณีที่มีเครื่องปลอมหรือว่าน้ำยาปลอมนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย นอกจากจะเป็นอันตรายต่อคนที่เรารักแล้วเนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัยอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ของแท้ต้องสั่งซื้อที่เว็บบริษัทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้นแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่โพสต์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ